เร่เข้ามาเร่เข้ามา
มาทำอะไรอ่ะเมียงู บ้านเดียวดูเปิ้นอะไรไม่เกินเมียง
เมียงู
ู
ลูกได้คำได้แต่อย่าเอาไม้
ดูได้คำได้แต่อย่าเอาไม้แหย่งู
อะไรฮะ
<laughs> โอ้ยเฮีย ไม่เห็นเฮีย3 วันเฮียใส่ทองเส้นใหญ่อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ผมมวยนะฮะผมค้าขายแล้วมวยฮะ
โอ้โหเฮีย ไม่เห็นเฮีย2 วันเฮียรวยขนาดนี้ใส่ทองเส้นละ10 บาทเลยอะตายแล้วเฮียเอ้ยคนก็จะปล้นเฮียเด้อ
ผมไม่กลัวฮะ
เนี่ย โอ้ยเขาจะปล้นเฮียสมังตายแล้วเฮียขายอะไรแล้วนะ
ผมขายนมแมวเลยครับแม่
โอ้ขายจนรวยมีบ้านมีรถเลยเหรอลูก
บ้านเลยวะ
บ้านนี่ไงลูกมีบ้านมีรถนี่ไง
อ๋ออันนี้ไม่ได้เรียกบ้านครับ
เรียกอะไรครับ
อาสมผมครับ
<laughs> อาสมเหรอครับโอ้โห
โอ้ผมเป็นพระเจ้าตาครับอาสมผมก็
โอ้โหขายบ้านขายจนรวยได้เหรอเฮีย โอ้ตายแล้ว
ธรรมดาที่ไหนนะฮะ
ธรรมดาที่ไหนใส่ไข่
นี่ผมมีใบอนุญาตด้วยนะฮะ
5 ฟองมีใบอนุญาตด้วยเฮีย
ขายอาหารสัตว์ครับ
นั่นน่ะขายอาหาร
ผมเอาจริงฮะ
ไม่มีกินแล้วท้องเสียขี้ไหล ขี้รั่วไม่มีนะลูก
ไม่มีฮะ
ขี้เก็บไว้ขี้เองนะ โอ้โหหน้าตาเฮียคงไม่ได้หลับได้นอนแล้วขายกันยันเจ๊งอะมั้งนะเฮีย
ผมแพ็คทั้งคืนเลยฮะ
<laughs> แพ็คทั้งคืนเลยเหรอเฮีย
แพ็คทั้งคืนเลยครับเขาขยันสั่งกันมาจังฮะ
โอ้โหเฮียตาลอยมันออกเบ้าแล้วนะ
ผมยังไม่ไหวแล้วผมไม่ได้นอนฮะ
เฮี ยพักผ่อนบ้างเด้อ พักผ่อนบ้างลูกพักผ่อนจะไม่มีเวลาทำงานแล้วแม่ดูนะโอ้โหเฮียมันร่ำรวยว่ะมันมาเข้ากะอะไรกันวะไอ้นี่อยู่กะดึกเหรอโอ้โหใส่ทองระวังโจรมาตบไปเด้อ
โจรผมไม่กลัวครับผมกลัวสรรพากรครับ
สรรพากรมันก็จะ
ขายดีน่าเข้ามาเหลือเกิน
เก็บภาษีก็ได้ภาษีมาส่องฉบับสับฉบับราคาดีจัดอะ
ขายดีครับ
โอ้โหเฮีย
ไปฮะ
ตัวตึงพี่โลกอะเนี่ยเฮียเนี่ย
ผมเดินไม่ไปเลยครับตึงฮะ
<laughs> โอ้ยหน้ามืดหมดแล้วลูกเอ้ยอ่ะพี่เบอร์ไปช่วยเฮียขาย
รู้อยู่
ช่วยเฮียขายหน่อยเฮีย อาเตียหีเอ้ยอาเตียหลี <laughs> อาเตียอาเฮียหลี เอ้ยไม่ใช่โอ้โห18 บวก อาเฮียเขาขายโอ้โหพอแงอย่างนี้แล้วทองสว่างเข้าตาพี่โบเลยน่ะ
ดูว่า
โอ้ยพี่โบมาผัดคิ้วเลยผัดเลย
รู้อยู่ รู้อยู่
ผัดคิ้วขายไง
ทำไมตัวนี้มันขาย3 วันทองเต็มตัวหนูขายมาเป็นปีแล้วไม่มีเลยเฉยเลย
มึงกินอย่างเดียวไงมึงไม่เคยขายเลยอ่ะจะบอ
หนูกินเองเหรอ
มึงขายเขามั่งสิน่ะ โอ้เฮีย เขาจะชื่อไอ้นั้นนะเขาจะชื่อ เพชรนิน
ไม่นินลุยอยู่
เพชรนินไงนี่จินดา
โอ้ยคู่เงินที่หนูคู่เงินเพิ่มแล้วมึง
เอ อไปอยู่ในอาสมนั่นน่ะเฮีย
ผมชื่อเพชรนินแล้วฮะ
ครับเพชรนินรวยแล้วไงรวยแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ไง
เพชรนิน
เพชรนินอันนั้นจินดา
ก็หนูจินเนอ
เออพริกจินดาแสบแสบ
เจ็บใช่ไหม
<laughs> จะตกมานะเพชรจินดา เฮียเอ้ยโอ้โหตาย ขอสมัครเป็นลูกน้องเฮียได้ไหมเนี่ย
ลูกน้องเฮีย
ก็เฮียรวยไง
เอ้ยเสียงผิดลูกน้องเฮียอะไรวะ
<laughs> ซับเสียงดีๆซับเสียงดีๆโอ้เฮียไปเลยพี่โบเขามาเปลี่ยนเวรแล้วพี่เฮียถอดท้องก่อนจบอะไรกับเฮีย โอ้เฮียขายจน เพิดไอหลงหมดแล้วเนี่ย ไปชอบ
เฮียหลงผมคือเฮียหลงครับแม่
<laughs> มึงหลงมาจากไหนเนี่ย ตายแล้วใส่ทองเส้นละ10 บาท20 บาท ตายกิจการแค่นี้โอ้โห
ง่วงแล้ว
ไป <laughs> ไปเถอะลูกไปพักผ่อนพี่โบก็มาเปลี่ยนเวรแล้วเขาขายมั่ง
งั้นผมจะไปแล้วนะ
ครับ
แต่ผมขอฝากอย่างเดียวครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจก็เข้ามาอุดหนุนผมได้ครับแต่ไม่ต้องเยอะครับเพราะผมจะเก็บไว้กินเองบ้าง
<laughs> โอ้โห
1 แพ็คมี10 ซองราคา45 บาท
ครับ
ถ้าใครสนใจ10 แพ็คแถม1 แพ็ค
ครับ
450 บาทส่งฟรีครับผม
ครับส่งฟรี
กดกระดิ่งเข้ามาเลยได้เลยครับพิมพ์โมโล1ครับโมโล1
ครับคนไหนจะเอาไปส่งอะครับคนนี้เหรอ
ผมไม่ส่งครับเพราะผมเป็นเฮียครับผมเป็นเจ้าของร้านนะ
<laughs> อาเฮีย
ผมมีหน้าที่ดูสต็อกอย่างเดียวครับแล้วก็เช็คสินค้าครับว่าผ่านไหม
เก่งนะ เอาไปเปลี่ยนเวรกัน
เป็นวิรุย
เฮียเขาแย่แล้วหนักคอ
นี่
ท้อง
มีนี่ไม่จีนี่มี
อามี่มึงไปอยู่กับน้องเลยมี่ไปขายของเลยมี่
นี่จะไปอยู่นี่มี
มึงไปขี้ไปเยี่ยวก่อนปะ
นี่ไม่จริง
มึงนอนกันจนไม่มีเวลานั่งเลยเนาะ เฮียก็แย่นะ
เฮียก็เย่แล้วฮะ
ขายตั้งแต่ตอนไหนลูก
เปิดร้านตี 4ครับ
อ้าวเปิดร้านตี 4เลยเหรอเปิดไปทำไม
เปิดมาแล้วก็เปิดประตูเข้าห้องน้ำครับส่งอะไรมาวะเนี่ยคิดไม่ทัน
<laughs> เฮียต้องนอนแล้วนะยามเนี้ย เออเฮียนอนเถอะไม่ไหวแล้ว แพ็คของไม่ไหวแล้วตาปอยตาปุ้มตาปิ่มไปแล้วเดี๋ยวลูก ตายกิจการเจริญรุ่งเรืองนะเนี่ยอายุน้อย100 ขวบแล้วเนี่ยโอ้ย
ผมจะเข้าอาสมแล้วครับ
เอาเลยอาสม
ส่งแขครับ
ส่งแขกเว้ยโอ้โห อ้าวใคร เอ๊ะ โอ้โหปากดำมากเลย เฮ้โอ้ยนอนน้ำลายยืดน้ำลายไหล
มาดุกกระดุกกระดิกมาเสียพี่กลุยนี่มาดุกกระดุกกระดิกมาเสียพี่กลุยนี่วันเล่คาบวาลิเกมาดูลี
เอ๊ะ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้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  อาจจะปล่อยงูแล้วจ้า
โอ้แล้วมันครับเจ็บคอ
โอ้โห